สบายดีพ่อพี่น้องเมื่อจุผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAO POOK Channel อีกเช่นเคย มื้อนี้ก็ เนาะคือว่าแหละฝนตกทุกคน นี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เลยได้โอกาสไปเยืองเนาะ กำลังตื่น <laughs> กำลังตื่นแต่สิอ่ามาแบ่ง ไปเยี่ยงอึ่งเมื่อคืนนี่ทุกคนอาหารแซ่บเลย เยี่ยงอึ่ง สิแบ่งสิแบ่งอึ่งไปให้แม่ใหญ่เพิ่นแหน่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าได้หลายได้น้อยส่ำใดขึ้นภูเมื่อคืนนี่ตกภูเบิ่งแหน่ นี่ <laughs> ตกภูทุกคน ไปสิพาไปเบิ่ง อยู่หน้าตอนนี้อยู่หน้า ไก่เป็ด
สะอาดพวก พวกโลก
ยังเฮ้ย กินข้าว
กินข้าวกับพิษกัน
ปั่นข้าวเช้า ยามกินข้าวกับพิษกัน มันจะคักๆ
ไม่ใช่
แบ่งแน่เลยเนาะ แบ่งน้ำแน่
เอาให้มันโน่อะ
เอ๊ะ โชว์เอ้าไล่ไก่แน่ สิแน่มาข่อยจะได้ อึ่ง อึ่งเผา ไปเห็นอยู่อึ่งเผา <laughs> น่าอึ่งเผา นี่
นาคือคนไทยที่นี่
หาว่า บ่คือกันพอดี
แล้วสักคะแนน
หาบ่ไอ้ข่อย
จะมาเห็นได้เนี่ย
นี่ตัวนี้แห้งอ่ะตัวนี้
ไอ้คนถือเนี่ยพวก โอ้ย
ตัวนี้ปลาตัวนี้ปลา
ไก่นะ
ได้ได้
เออตัวนี้
กินดีๆนะ
ปลาบืนน้ำเนาะ
เก็บปลา
มืดเบิ่งมือเบิ่งสายเบิ่ง นี่ ปลาคอบืนเมื่อคืนนี้ นี่
เก็บเอาอีนางมันเก็บยังไง
นั่งกิน
ตัวใหญ่ตัวนี้ โบแมนตัวนี้
โอ้
ยังอยู่ดิ
จับไป
พ่อมึงบ่ได้หันพี่
น้อง โอ้
อุ้ย
ดีดมาเต็มหน้าเลยจับมาจับเข้ามา
จับเอาลูกจับเอา
ไก่กินนะไก่กินเด้ เอาเอาเอา เอา
กินข้าวกินตัว
จับบ่ทันมันเนาะ
จับบ่ทันตัวใหญ่ ขึ้นนี่หันพ่อมึง
เอาใส่ถุงตี
ใส่ถุงหยังใส่คู่มันจังบ่ไปนี่มันบ่ได้มื้อนั้นมื้อนี้นี่ เอานี่นี่สำบายนี่ใส่คู่จังซี่
ใส่ขู่
บ่แตก
ใส่ขู่ก็ยังถือออกถือเขาอยู่
ท้องแตกเฮ็ด
ใส่
บ่ได้กะ
อะไรอ่ะ
สอนกันนี่แหล้ว
มันแหน่ทงนานาบ่อึด
อืมก็สอนกัน
อ๋อ
ใส่ขู่จะกระถือออกถือเขาก็เมื่อยเจ้า
ย่านมัน
เฮียดอกฮัน
คือเก่า
ทงนั่นก็เก็บอยู่
เนาะ ส่วนปลานี่สิเอาไปขายเนาะ บัดอึ่งนี่สิแบ่งแบ่งมือให้แม่ใหญ่
อืออืองั้นบ่ได้ทาย
ตัวนี้บ่แบกเมื่อยเพิ่น
ให้อู้ย่อไอ้ตัวนั้นลูก
เฮ้ยเหี่ยวย่อยให้ไม่อู้ใส่ถุงเขียวนี่บ่
ให้ไม่อู้หันใช้ทงเขียวให้เรา
อืม
เช็ดเด้อไอ้เขากูเอามาบ่ได้ถอกเน่าเบิดเออเอ้ย เสให้หมูไว้มันแห้ง
เอาบ่แผลเอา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 
ใบ
ก็แล้วว่าต้องเด่นมันอึ่งไข่แล้วนี่ อึ่งเผาไข่ถ้าอึ่งเผานะ
ดีเด้
พวกนี้ไข่ว่าว่าอึ่งยาง
กูเดต้มอยู่หมอพุ่นแน่
ต้มอยู่ในหม้อนี่ไข่บ่
ใช่คือกัน
อืม รูไข่อึ่งไข่
ต้มใส่หัวชิงขอกชิงไข่ได้อะไร
อุ้ย
ตัวนี้แห้งไข่
ดีดีตัวนี้ไข่
ใจเดี๋ยวหมอนี่มากินนะ
นี่ ปลาถั่ว
หมอนี่เอา เอาเอามากินให้เบิดจะไว้
ต้มสมอึ่ง ต้มสมอึ่งแซ่บๆ
เอา มันยังน้อยเดียว
ทงตัวหน้าหนามันใส่
เอาเอาเอา
แบ่งแบ่ง
นี่นี่พอจะเกลือจะกับเขาห้ำ
เดี๋ยวแบ่งแล้วก็จะเอาเขามาให้แม่ใหญ่เพิ่น
ห้ำ
ใช้ถุงยาง
อันนี้นี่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 
ปลาใส่นี่เนาะ
โทรมาหาข่อยแต่เลิกๆพู
โอ้ทงขาดใส่อะไร
ประกาศอีกแม่มึงถึกอันนั้นเพิ่นมา แม่มึงถึกเลข สามสิบพัน เงินเฮงเด้อ
พ่อเจ้าอันที่แม่บ่สิถือ
ขอเงินเฮงเด้อเพิ่นเอาไปขอเงินเฮง
นี่ขออยู่ใส่สิไปมื้อนี้ก็
เอาเอา
อืม
แม่นสิถ้าได้ละบ้านพูดขึ้นแหละ
ไปขอเงินเฮงนำแม่มึงเด้อเพิ่นว่า
น้องเบาไปจะสั่น
เราผู้นี้ล่ะสาวนะเพิ่นบอก ไม่ไงด่าเนาะ
โทษจัง คำน่ะมากินปลาก็บอกกัน กลัวไปแม่ไปแม่วายเป็นฝนไปดกจนแปดโมงยังนะ เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งพอดีเป๊ะ ว่าไปแม่กูว่า บอกเพิ่นไปแต่เว้นโอ้ยเจ็ดโมงสื่อก็ไรเพิ่นว่า โอ้
โอ้ยไผ
พลาด
ไผสิคิดว่าเพิ่นสิอันนั้นหึมเนาะ
พลาดเด็กี
ดๆหนึ่ง
พลาดเด็ก
แป๊บเดียวมา
ติ
จักโมงหกโมงหกโมงหกโมงกว่าหึมมาบาทเดียวเอาแล้วอ่ะ
พลาด โอ้มันสิเบิดบ่เด้
บาด บาดเพิ่นสิเข้าหึมมาโดด
ถุงใหญ่มีอยู่นะ
มิน
ยาวเลย
คอยเอาไว้อยู่นะถุงใหญ่
มินสบู่
ถุงใหญ่ถุงน้ำมีอยู่
บาดเพิ่นสิตกให้เมื่อคืนนี่โอ้ทั้งฝนทั้งลมซ้ำพายุพายุโลดนะ
ตัวนี้สิ
อีหยังใส่เอามาใส่ปลามันเอามาใส่อันนี้
เอาสิใส่อึ่งสิเอาทงตัวนั้นใส่ปลา ตัวนี้เอาให้แม่ต้ม กินปูราคาอับดอกปั้นกัน สิใส่ปลา
ถือไปแล้วว่าไอ้อุ้งย่อยฮะ
เอาอึ้งไปอุ้ยย่อยแน่ดาทุ่งนึง
ใช่แต่มาเอาอึ่งแม่มาเอาอึ่งแม่
มันบ่ได้ไปทางนั้นมันไปเอื้อนอันนี้พี่
ยังไง
หลายอย่างพัฒนาก็สิไปย่างหมอนี่มันเป็นชั้นเขาเฮียน
เออ
ถ้าก็หกเจ็ดโมงหนึ่ง
เอา พวกเขากับพวกกินได้เนาะแสนหนึ่ง
เจ็ดโมง
เป็นโด
เออ
สิบนาที ต่างเขาให้ขนมมึงก็ยังไปเอา
ให้ไม่อู้ขายบ่
เออ
ของเรา
สุดแล้วแต่เรา
ขายนั่นไปให้ไม่อู้ขาย แต่เราจังสิขายจะได้ไปซื้อกินเองน่ะ
จากเรากินเองเอาปลาตัวใหญ่เราบ่ผาดเรากินเอง
เราซื้อเองนั่นแหละ เห็นเนาะ อึ่งก็ไปให้เพิ่นกับปลาไปผากเพิ่นขาย กู บ่มานบ่มาน เตะไก่นี่ คอยเอาไปของใส่ทั้งโดดคือเก่า ไปสิหอยไป ไปทุกคนเอาของไปส่งเป็นไรเลอวันนี้
เจ้าบ่ออกมากินข้าวบ่ล่ะ
เป็นไรเลอมือหนึ่ง
บ่
บอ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 
บ่เอาคือบ่เอาเมื่อปีค่ะ
บ่เอาดอก
เดี๋ยวก็เอาเมื่อปีสิลูก
แป๊บหนึ่งเด้อ
เอาเอา
แป๊บหนึ่งค่อยมัดก่อน ให้ฝนมันตกนำนำ เฮ็ดอิหยังก็บ่
ก้อนจะสิอันนั้นจะกระต้มก้อนลูกจะจังปี
เอาบ่หลายดอกสี่ห้าตัวก็พอแล้วมันสิกินปานนั้น
หาตัวหนึ่ง อึ่งไข่ตัวหนึ่ง
ป่นแล้วล่ะ
เออ ต้มเอาต้มแล้วก็มาปีกมันจังแสบ นี่แหละก็ย่างผักหนึ่ง ง่ายง่าย
ไป เป็นได้เลยมื้อนี้ ไปทุกคนเอาของไปส่งครับ ไปหอดจังมากัน อืม อ่ะ บ่ทันฮอดทุกคน มาแบะเอาม่วงให้แม่ใหญ่เพิ่นก่อนเมื่อคืนนี่ฝนตกลมแห้งเนาะ พายุเข้าเลยแหละละบอกเลยว่าพายุเข้า บักม่วงดนได้ได้ทุกคนเดี๋ยวใจเบิ่ง นี่ บักม่วงดนเมื่อคืนนี่เต็มอยู่เบิ่งนี่ อืม นี่ บักม่วงทุกคนเต็มอยู่ เอาไปให้แม่ใหญ่เพิ่นนี่ยังบ่ทันครับ เสียมาให้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะ กินไปได้ก็แล้วแต่เพิ่น อึ๊บ นี่หยังวะ อ๋อ พอดี ได้เต็มถุงหนึ่งเลยผู้ มันใหญ่มัน <laughs> ถุงมันใหญ่มัน เอามาให้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะ ให้แม่อุ ไป โกต่อฮะ อึบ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 หมุนหมุน ไปหอดผุนจะว่ากัน อ้าว ตอนนี้ก็มาหอดได้ทุกคนโอ้ยจะมาหัวยืงตายแท้กู เอาเอาแน่มากินมาฝากเอาตัวนี้
ม่วงหัน
เออพ่อแหละกินแต่มะม่วงนี่แหละ
เดี๋ยวจะเอาซีนไอ้ยังตอนกันมา
กินแต่มะม่วงนี่แหละพ่อแหละ
เอาซีนมาตอนกันเต้
โอ้ยมันมีแล้ว <laughs> เอาเลยทุกคนเสียดายบ่ได้ถ่ายเบิ่งเมื่อคืนนี้เพราะว่าไปคนเดียวในบ่ปานใด ของฝาก
ไข่ต้มป่ะ
อึงเอาให้ปัดป้าเพิ่นว่าให้เจ้าขายแหม่ เพิ่นให้ขายแสนหนึ่งแต่แล้วเจ้าจะขายได้
เออแสนนึงก็จะซื้อเอา
เออ
เขาจะขายสองแสน
เออแสนหนึ่งปลามันบืนเมื่อคืนเนี่ย
แก้ว่าไปไปอันนั้นได้ปกหลาย ร้านเจ็ดอีกเขาซื้อร้านห้าแล้ว
ขายที่ขายแสนหนึ่งมาซ้ำนี่ขายหอยสอง
เอามาให้แม่ใหญ่เพิ่นเนาะแหน่เพิ่นว่าให้ฝากให้เจ้าขายแสนหนึ่ง
อืม
แต่จี
ขายจะไปขาย
ขายตอนแรกก็สุดเจ้ามีแต่บอกว่าเพิ่นขายแสนหนึ่ง
ขายจะขาย ซ้ำนี่เข้าขาย แต่ตัวเดียวก็ยังขายเจ็ดแปดสิบ
หาหกตัวพุ่นนะ มันตัวใหญ่กว่านี้เห็นบ่ได้เมื่อคืนนี่ ใหญ่กว่าตัวใหญ่สุดนะอืม
อืม
อืม
ใหญ่อดีตนะ
อืม มันบืน
นี่ตัวใหญ่
อยู่ผู้เป็นผู้เมื่อคืนนี้โอ้ยเนาะ ขายให้มันหน่อยนี่
กำก้อยก้อยกำก้อยก้อย
จะคอยจะแหงเนี่ย ขึ้นผู้เมื่อคืนนี้นะ
ขึ้นผู้
เออ ขึ้นผู้แล้วโตผู้อยู่นี่
แห่เพิ่งก็ซื้อว่ะ
เดี๋ยวเราส่งมาให้
เนาะ ขี่รถมากกับหัวยืงอยู่ แต่ว่าอีเมถือว่าแม่นหัวหน้าชายเมื่อคืนนี่นะ
ว่าไอ้ลูก
หัวหน้าชาย
ว่าลุงว่ะ
แม่น หัวหน้าชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา พ่อพ่อ
อ่ะ ตอนนี้ก็มาเพื่อนนะทุกคน เพราะว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมืออันนี้นี่เพราะมันวุ่นวายได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้BAO POOKเอาเข้ามาเฮ็ดกินเองเนาะอยู่นะ เอาเข้ามานิดเดียวเพราะว่ากินบ่ได้ อะ เมื่อคืนเสียดายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนไปเยื้องทุกคนเพราะว่าไปผู้เดียวมือหนึ่งถือมือหนึ่งเยี่ยงบ่ได้แถมอ่า อ่าสิว่าจะได้ดีกล่องของBAO POOKมันบ่มีแฟลชเนาะก็เลยมันมันมืดก็เลยบ่เห็น เสียดายคักอีหลีอู้ยคัน ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเมื่อคืนนี่คือสิม่วนดี ไปเยื้อง ทั้งม่วนแล้วก็ทั้งเจ็บเนาะล้ม อ่ะ คลิปนี้ก็คือสิจบเพียงเท่านี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้BAO POOKมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะอ่ะไปละบาย